สวัสดีทุกคนค่ะทุกคนค่ะ ดื่มน้ำหน่อย วันนี้เรามาดื่มน้ำ ขวดนี้ ประ พลาสติกนี่ แข็งไหมแข็ง สีเขียว มีฝาปิดเห็นไหม เป็นรอยนิดหน่อย นี่ก็ แก้วสีเขียว นี่ก็กระเป๋าสีเขียว นี่ก็ ปากกาสีเขียว นี่ก็เมาส์สีเขียว นี่ก็ iPad สีเขียว นี่ก็ยางลบสีเขียว นี่ก็ไฟฉายสีเขียว เอามาทำไมที่ทำงาน ไม่มี นี่ นี่ก็กระติกน้ำสีเขียว นี่ก็นาฬิกาสีเขียว อันนี้ก็กระดาษทิชชู่สีเขียว ส่วนอันนี้ก็ กระติกน้ำสีเขียว สีเขียว ทำไมเป็นสีเขียว ไม่ ไม่ ทำไมเป็นสีเขียว